พุ่น พุ่น มาเบิ่ง
มาเลยครับ ใส่ ใส่ โอ้ พุ่นครับ
พุ่นดอกหนึ่ง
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 นี่ นี่ นี่ดอกหนึ่งครับ นี่ มาแล้วครับ มาแล้วดอก มาดอกใหญ่ด้วย
พี่ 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 ว้าย
ดูดู
เฮ้ย อีพ่ออีแม่
เนี่ย เห็ดเผิ้งแท้ด้วย
เฮ้ย เห็ดเผิ้งแท้แล้วเนาะ
มันก็อยู่เกินหกที เอ้า อันนี้ก็แม่นนะ นี่
พี่น้อง มาเบิ่ง พี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง พุ่น พุ่นดอกหนึ่ง
นี่ครับ ดอกหนึ่ง
พุ่นดอกหนึ่ง พุ่น พุ่น เก็บเอา เก็บเอา เก็บเอา
นี่มันออก หมุน
มันดอกน้อย
หมุนดินขึ้นมาก็มี
เต้
นี่
ดอกน้อยดิ
น้อย เอ้ย พี่น้อง แม่ มันดอกน้อยโพด
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็อยู่กับช่องชมทุ่งแชลแนลครับผม
สวัสดีครับ
มื้อนี้ก็
หาเลาะเบิ่งเห็ดกัน
หาเลาะเบิ่งเห็ดครับ มาปล่อยงัวครับ นี่ดิ ดอกหนึ่งแม่นบ่ นี่
เห็ดเผิ้งเหลือง แม่นบ่
แม่นบ่ เห็ดเผิ้งหยัง
เห็ดเผิ้ง บ่แม่นเห็ดเผิ้งเหลืองแล้ว เห็ดเผิ้งเฮานี่ล่ะ
แม่นบ่
เผิ้งเหลืองแหละ
เห็ดเผิ้งเหลือง อุ้ย
กินได้บ่ครับ
ได้
แม่นบ่
ไปหา
ได้โพด
หาเบิ่ง หาเบิ่ง
มื้อนี้ก็มาเลี้ยงงัวครับ ช่วงเที่ยง พอดีนี่ก็เลยมาย่างเลาะเบิ่ง เพราะว่าแถวนี้มันเคยออกครับ
แต่ห้อยงัวยำกินหญ้า
มันงัวเหยียบเบิ่งเบิดแล้ว
ห้อย บ่แม่นงัวเหยียบเห็ดแล้วบ่
มีเห็ดว่าช่วงนี้มันฝนตก ฝนตกหลาย
นี่ดอก
นี่ดอกหนึ่งครับ ฝนตกหลายมื้อต่อกันแล้วครับ เพื่อมันออก
เผิ้งเหลืองบ่
เห็ดเผิ้งเหลือง
เขาอันเห็ดเผิ้งเหลืองแม่นบ่
เหลืองมันงามเนี่ย
โอ้ย มางามแท้
มันคือแหล่ มันกินได้บ่
แหล่ นี่ล่ะเห็นอยู่ในคลิปอันยายนี่แล้วอันไปเก็บกับผัวแล้ว แล้วว่ากินได้เด้ล่ะ
เฮ้ย
นี่ดิเห็ดเผิ้งหยัง
เห็ดตัวผู้
มีแต่เห็ดเลยนี่ ไปหม่องใดแถวมันออก แถวนี้บ่ แม่นเบิดนี่บ่
เบิดล่ะ
เบิ่งครับ เห็ดเผิ้งธรรมดามีบ่ เห็ดเผิ้งเหลืองบ่เอาเด้ครับ กินบ่เป็น
นี่เผิ้งเหลือง
ได้ล่ะ
มา คือดอกใหญ่เด้อ
มาแล้ว มาแล้ว ว้าว
ครับ
ปื๊ด
เห็ดเผิ่งเหลืองหรือเห็ดเผิ่งแท้นี่
เห็ดเผิ่งแท้เลยเนาะ
มาแล้วครับ มาแล้วดอก มาดอกใหญ่ด้วย
พี่ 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 ว้าย
ดูดู
เฮ้ย อีพ่ออีแม่
เนี่ย เห็ดเผิ่งแท้ด้วย
เฮ้ย เห็ดเผิ่งแท้แล้วเนาะ
มันก็อยู่เกินหกสิ เอ้า อันนี้ก็แม่นนะ นี่ มันก็เกินหกจริงๆ ล่ะ
มันก็อยู่จังซี่ล่ะ เห็ดเผิ่งกกทม
คนบ่เข้ามาจักเทื่อครับ
ฝนมันตกมา มันก็เกิด
หาเบิ่งอีกนี่ หามีคู่ ใครตัวงัวบ่เหยียบ
โอ้ย นี่ห้อยหัวเห็นบ่
เอางัวเขามาปล่อยไว้นี่ นี่เห็ดหยังนี่
เห็ดขี้วัว
เห็ดขี้วัว
พี่ พี่ ดอกนึงนี่ นี่ พุ่น พุ่นน่ะพี่น้อง
โอ้โห พุ่นครับ
พุ่น
นี่ดิ
เอ้ย เอ้า มันคู่กันตัวนี้
นี่ เฮ้ย แหน่พี่น้อง
ครับ
เฮ้ย
โอ้ย คนสิว่า
คนสิได้ยินติ
ปาก เฮ็ดปาก เนี่ยเห็ดเผิ่งเหลือง
เห็ดเผิ่งเหลืองสองดอกนี่
มาทิ่มรถ
อันนี้แม่นเห็ดเผิ่งเหลืองบ่นี่ บ่แม่น
แม่น
นะ เอาทิ่มโลด จังใดมันกินได้อยู่
มันเฒ่า
เป็นน้ำมันสิบ่มีบ่ มันออกจังได๋
มันออกไปเบิด
นี่ครับ มีแต่เห็ดเผิ่ง อันนี้
เห็ดเผิ่งหยัง
นี่
เห็ดปูปู
บ่แม่น เห็ดเผิ่งเหลือง
เห็ดเผิ่งเหลืองนี่แหละ
นี่แหละ
เนื้อนี่แหละ พอเดียวแล้วเอานี่ดอกนึงเห็นบ่
บ่แม่นเห็ดยูคาบ่
เห็ดเผิ่ง
เห็ดเผิ่งเหลือง นี่ล่ะเอาไปให้ย่ากับปู่
เว้ย ย่าได้กินเนาะ เป็นโล
เห็นบ่
2 โล
มันคือเป็นแหล่ๆ
เอากะแหล่ที่ล่ะ มันเป็นหยัง
นี่ครับ อันนี้ก็
ย้ายนั่นแล้วก็ไม่แหล่
มันเป็นเกาะกลางน้ำนี่ครับ เกาะกลางน้ำ เอางัวปล่อยไป เลยมาหา คนบ่ค่อยเข้ามาครับ มันบ่ค่อยออก มันโดนออกเทื่อหนึ่ง ปีนี้บ่ค่อยออกหลายครับ
มันงัวยำ
ห้อยงัวยำกิน
งัวยำมุนเบิด
แต่เก่ามันนี่นะครับ หม่องมันออก
มันออกยังไม่นี่
นี่น้ำข้างหนองไปนี่ครับ อย่าได้ผู้ใดที่มาถือมัน
พุ่น พุ่น พื้น มาเบิ่ง มาเบิ่ง
มาเลยครับ ใส่ ใส่ โอ้ พุ่นครับ
พี่ พุ่นดอกหนึ่ง
พุ่นดอกหนึ่ง
พุ่นดอกหนึ่ง เฮ้ย
นี่ นี่ นี่ดอกหนึ่งครับ นี่
ชุดนั้นกูมาเอาแถวนี้เป็นโล 2 โล
นี่ครับ
ได้เป็นโล 2 โลพุ่น
มันคือบ่สีบ่คือกันเนาะ ดำๆ
เอามันแต่มองเห็ดมองนี่มันเป็นสีนี่นะมึงเนี่ย
มาแล้วครับ มา พาสิมาเลี้ยงงัวเลยนี่
อีประเทศไทย นี่ดอกน้อยนี่
เอ้ย
พี่ พี่ ไป
บ่มีดอกน้อยบ่
พี่ พี่ ดอกน้อย
นี่
พี่
พุ่น
พี่ พี่
ให้ นี่
พี่ พี่
โอ้
ได้ล่ะ ตากูบ่เห็น
ตาบ่เห็นตรงนี้
พี่ พี่น้อง มาเบิ่ง พี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง พุ่น พุ่นดอกหนึ่ง
โอ้ นี่ครับ ดอกหนึ่ง
พุ่นดอกหนึ่ง พุ่น พุ่น เก็บเอา เก็บเอา เก็บเอา
นี่มันออก หมุน
มันดอกน้อย
หมุนดินขึ้นมาก็มี
ไป
นี่
ดอกน้อยดิ
ดอกน้อย เอ้ย พี่น้อง มึงเนี่ย มันดอกน้อยโพด
ได้เอาตัว
เอาเบิดแล้ว
มึงเนี่ย
จ่งไว้บ่ได้แน่นี่ แต่บ่นอนเฝ้าเอา
เอ้ย มึงเนี่ยพี่น้อง
โอ้ ถิ่มโลดเบิ่งนี่
อ๋อ มันก็เป็น
เอาจับแล้วมันแหลม มันสิเบียใส่กัน
บ่เบีย บ่เบีย
กินบ่ได้ดิ
กินได้ดินี่
ได้
เอาถิ่ม เอาถิ่ม ถิ่มไว้ให้มันเกิด ได้เบียใส่กัน
ไปหาเบิ่งอีก พุ่นไปเบิ่งต้นนั่นกันนะ หามัน
นี่ครับ แต่เก่าก็
ปีหนึ่งกูมาเอาแถวนี้
แถวนี้แหละมันเกิดดอก เต็มอยู่
ฝนตกต่อกันหลายมื้อ
นี่บ่
ผู้ใดมาพ้อก่อนเขาก็เสร็จเบิดแล้วครับ มันแปลนปานนี้
บ่มีนะแถวนั้นเบิดแล้ว เฮ้ย ว่ามาเอาสิ
งัวมันย่างมาสำรวจแล้ว มันกันผมมาบ่เห็นนะครับนี่ มาเลี้ยงงัวก็บ่เห็น สีก็คือยังใบไม้ ได้แกงหนึ่งนะครับ มานแล้ว
พุ่น สิบ่มีดอกวัน
เมื่อในเป็นโหลโหลนี่
จ้ะ
ไปย่างเบิ่งอีก เดี๋ยวรอหาเบิ่งแถวนี้นะครับ กินได้อยู่บ่ เออ พุ่น หญ้าก็หลาย งัวบ่มากิน
เฮ้ย มันก็ห้อยยาง มันยางพามาเนี่ย
นี่ครับ อันนี้เป็นหนองสาธารณะ หม่องเฮามางมหอย พุ่น งัวออกมาแล้ว
ยางทางไปพุ่นหางัวพุ่น ก็คมพุ่นมอง มาเอากับเพิ่นเดียวสุดก่อนพุ่น
เต้
พุ่นข้างทางก็คมข้างทางพุ่น
แต่เขาว่าออกน้ำขางนี่เด้อ ข้างหนอง เบิ่งครับ สิได้อีกบ่ เต้เบิ่งเนี่ย เนี่ย หมานแล้วครับ
หมานตัวเนาะ มาส่งกันเบิ่น มาเอางัวเพิ่นมาพ้อเห็ด คิดว่ามันสิออกอยู่ อยู่บุงมันออก อยู่บุงมันออกก็คิดว่ามันสิออกอยู่
เอ้า นี่ครับดอกนี้ ว่านี่ กระโปรงเปล่าเลย
พุ่นเห็ดตัวผู้
เออครับ เห็ด ดอกน้อยมันคือบ่ขึ้นวะ ดอกน้อยไหม
เอ้า อยู่บุงก็จังซี่ล่ะ อยู่บุงก็เป็นแบบนี้ ขึ้นแล้วก็บ่มีดอกน้อยซ้อน
แม่นบ่
เออ ดอกน้อยซ้อนบ่มีเด้
นี่ครับ หม่องมันหลาย นี่ กกทมสามต้นนี่แหละ
ออกทุกปี
กกทมสามต้นนี่นี่แหละ ออกทุกปี แล้วก็มุมนะครับ มุมทางบุญ หม่องมันออกแถวนี้ แล้วก็ข้างนอก ข้างนอกเพิ่นเอากกทมออก มันก็เลยเซาออกแล้ว แถวนี้มีบ่ มันออกไปเบิดเลยบ่
มันออกไปน้ำโพธิ์พรมนี่มันออกไปเบิด
เดี๋ยวเพิ่นหาเบิ่งอีกก่อนนะ หาได้เติมกัน
แตกที่ดินขึ้นมา
ผลงาน
โอ้โห
มาหาสวยเด้นี่ อื้อ มันซ้อนหญ้า หญ้าหลายงัวบ่กิน เอ้า คือเอา หาเบิ่งอีกก่อนครับ สิได้เติมกันบ่ เดี๋ยวยังมาเบิ่งนำกันไหมครับ สิมีอีกบ่ หรือสิได้ส่ำนี้
มีส่ำนี้ก็ได้แกงหนึ่งเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งนำกันไหมครับ เดี๋ยวย่างหาอยู่นะครับ นะครับ ย่างหาอ้อมไปละ บ่มี มีแต่เห็ดอัน เห็ดตุปูติปี้หยังบุ สิได้ตื่มกัน แต่เก่ามาเอานี่นะครับ พี่ ได้เห็ดอัน เห็ดตายเบียร์ ฮะ เห็ดตุปูติปี้ แต่เก่าพ่อกับแม่มาเอานี่บ่ดิ ฮะ นี่บ่ครับ ไว้ทางเมียบ่ดิ สิได้ตื่มกันบ่ มันออกเป็นชุดบ่ มีห้อยงัวยำหมด
หอยไปแกงบ่
เจ้า เพื่อนเพิ่น จังซี่เด้อ เป็นจังนี้
ได้ล่ะ
มีแต่หัวหอยไว้ไปนั่นน่ะ
พ่อเห็ดซะบ่
ฮะ
โอ้ย เห็ดหยังก็นุ่นหน่อยเด้อ
เฮ้ย เดี๋ยวหอยงัวหยัง โอ้ เห็ดหน่อย มีคู่บ่ ได้บ่เนี่ย
หามันคู่มันกัน
นะครับ เห็ดหยังคือจ่อยเด้โน้นนี่ มันอยู่โน้นบ่
น้ำสิท่วมมัน
เห็ดแดง
โอ้ น้อยเด้ สีเหลืองบ่ โน้นนี่
ว้าย นี่แมงจ่อมัน
ใส่ นี่คู่อยู่บ่ เหมือนผู้หนึ่งหาพื้นครับ เนี่ย ใส่ โอ้ ว่าเป็นหัวหอยนะครับ น้อยเด้ โอ้ คือกันเด้ คู่คือกันครับ
หามันดี
นี่ไง คู่จะจ่อย
พ่อเป็นขี้ดินบ่
อ่ะ หากคือยาวเลย น้ำสิท่วมบ่
น้ำสิท่วมจ้ะ
<laughs> น้ำสิท่วมเนี่ยครับ หากยาว
ก็พูดเลย
เฮ้ย ถิ่มทุกอย่างดิ มาหาเห็ดแล้วถิ่มมารองเท้าบูท ได้เห็ดหลาย เหลือตาเขาว่าสองดอกวะนี่
เออ คนเลาะอยู่บ่เช้าเนาะ
เบิดดอก
ผู้เลี้ยงกันอยู่นั่น
เต้ มันมีครับ เบิดแดดแสดเห็ด ป่านี่ได้สองดอก ไปตื้มกัน ได้เห็ดหยังแม่ นี่บ่ คือหยัง อีกสองดอกน้อยครับ ย่างเข้ามานี่อีกหน้อยหนึ่ง นี่ อันนี้เห็ดหยังเนี่ยครับ
คือปลาทูมันหนึ่งใส่
ไปไป เฮ้า
ไปเมียเมีย
นี่ครับ ผลงาน
ไปไปไปเมีย
เพราะว่ามันฝนตกสองสามมื้อ ยามมื้อเช้าตกต่อกัน บัดนี้เลย มื้อเช้ามาปล่อยงัวบ่ได้เบิ่งซะแล้ว บัดนี้นี่สิมาปล่อยงัวไปเลี้ยง ก็เลยเข้ามาเบิ่งนำ หมานนะครับ บ่แม่นสิพอโลอยู่บ่ พอโลบ่แม่วะ
บ่ถึง
บ่ถึงก็เหลือหน่อย
บ่ถึงก็เหลือหน่อยนี่ล่ะ 7-8 ขีด
หมานแล้วครับ
บ่มีบ่
บ่มี <laughs> ปุ่นมีแต่เห็ดอันนั้น เห็ดกลมๆ เนี่ย
เห็ดตะปู
ไป
ไปเมีย
ไว้กลับบ้านครับ
เอาเมีย
ผมก็สิเลี้ยงงัวต่อ ให้ผู้เฒ่าเพิ่นกลับบ้าน เพิ่นหมานแล้วได้กะต่าหนึ่ง
ได้แกงเหรอ
ผมก็สิไปปล่อยงัวเลี้ยงแล้ว
น้อยก็แตกเลยนะ
เฮ็ดหยังเนาะ
เห็ดตะปู
ไปครับ กลับบ้านครับ คลิปนี้ก็หมานนะครับ มาให้พ่อแม่มาส่งมาเลี้ยงงัวพอดี เพิ่นมาเบิ่งเห็ด ได้กลับบ้านกะต่าหนึ่งอีกแล้ว เห็ดมึง
หมานคักสิ
มื้อวานก่อนก็ได้กะต่าหนึ่ง หมานครับ สองดอกแน่น สงสัยเหลือตา
เหลือตามองเอามื้อนั่นแหละ
ไปครับ กลับบ้านแล้วครับ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ